สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่อบ นะครับ หลังจากที่เราซื้อปีกไก่มาแล้วนะครับปีกไก่พอคำพอประมาณนะครับ วันนี้ปีกไก่ก็ครับโลหกขีดหลังจากล้างเสด็จแล้วทีนี้ก็จะมา คลุกเคล้านะครับเตรียมจะหมักก่อนนะอันดับแรก แล้วก็ ปีกไก่ลง ในสถานการณ์เมนูอย่างนี้นะครับ เราต้องทำอาหารกินเองแล้วไปตลาดก็กลัวโควิดต้องซื้ออาหารสดมา ก็มาปรุงเองปรุงง่ายๆนะครับ
แล้วก็ใส่ ซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ สำหรับปีกไก่โลหกขีดนี้ก็ ใส่ไปสักสามช้อนสามทัพพีก็แล้วกันนะ เอาละครับ มาสามทัพพี จากนั้นก็ตามด้วย หอยนางรมนะครับเนื้อไก่จะได้ มีกลิ่น หอม แล้วก็มีรสชาติเพิ่มรสชาติขึ้น ใส่ไปสัก ประมาณเกือบสองช้อนโต๊ะนะครับเอ้ยเกือบสองทัพพีพอละตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวนี่จะเป็นตัวก็คล้ายๆแทนน้ำปลานะครับ ขวดไหนเอ่ยเปิดแล้วไม่เป็นขวดนี้ อ่ะขวดนี้ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็มโอ้โหหนักมือไปหน่อยนะครับ ใส่ประมาณประมาณ ช้อนโต๊ะเดียวนะครับตามด้วย รสหวานครับน้ำตาล น้ำตาลนี่ตามความชอบนะครับ ก็ปกติเนื้อไก่สดมันจะหวานอยู่แล้วนะครับก็เติมลงไปสัก สองทัพพีสองทัพพี เสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็ขั้นตอนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะคลุกเคล้า หลังจากที่เราคลุกให้มันเข้ากันแล้วเนี่ยก็จะไปหมักไว้นะครับ แพ็คหมักไว้สักประมาณ ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้กำลังดีนะครับ เราก็เก็บไว้หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าตู้อบกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เมื่อก่อนจะใช้ตู้อบ อาจจะใช้ หม้ออบนะครับซึ่งเป็นเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเราก็จะเป็นหม้ออบไฟฟ้า หม้ออบไร้ควันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็หม้ออบมันพัฒนาขึ้นมีหลายรูปแบบด้วยกัน ถามว่าเคยลองใส่ไมโครเวฟดูแล้วนะครับก็ก็สุกเร็วดีเหมือนกันนะครับแต่รสชาติของ กลิ่นอายของการอบด้วยตู้เตาไมโครเวฟเนี่ย มันก็แตกต่างกันกับเตาอบนะครับแต่วันนี้เราจะไปเข้ากับ ลองทำกับเตาอบไร้ควันดูนะครับถ้าเข้าไมโครเวฟก็จะ มันก็จะร้อนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ แต่ถ้าเข้ากับ เตาอบไร้ควันเราปรับอุณหภูมิได้ที่พอเหมาะแล้วก็ มันมีพัดลมที่หมุนความร้อนขึ้นมาแล้วก็มาอบเป็นวิถีทางธรรมชาติที่พวกเราเคยอบกัน ด้วยไม่ว่าจะเป็นอบด้วย หม้ออบโบราณก็ดีครับก็จะได้กลิ่นไอของการอบที่เข้าเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาคิดว่าเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะทิ้งไว้ สักประมาณชั่วโมง ผมจะทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงครึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วเราจะมาเข้า เตาอบไร้ควันกันนะครับเอาละครับ
ในช่วงที่หลังจากเราอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราจะโรยด้วยใบผักชีฝรั่งเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ บางคนจะชอบเผ็ดนิดๆก็อาจจะโรยพริกไทยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะขอโรยด้วยผักชีฝรั่งแค่นั้นนะครับ หลังจากที่เราหมักไว้แล้วชั่วโมงครึ่งนะครับ คราวนี้ เราก็จะมา อบด้วย เตาอบไร้ควันนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องจัด เอาปีกไก่ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยเข้าไปวางเรียงกันในเตาอบก่อนนะครับ ก็ตั้งความร้อนไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับแล้วก็ใช้เวลาอบประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เตานี้มันก็จะ ไม่มีควันนะครับแล้วก็ในการทำงาน เท่าที่อบมาแล้ว อบพวกกุ้งทะเลพวก ประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะครับสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีกุ้งก็จะสุก ด้วยอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนี้นะครับซึ่งวันนี้ ก็จะ มาอบปีกไก่นะครับก็เป็นครั้งแรกนะที่จะลองอบปีกไก่ดูเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจะใช้ เตาอบ อีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้จะลองใช้ เตาอบตัวนี้น่าจะแน่นพอแล้วนะครับเอาละนะฮะแน่นแล้วก็ตั้งเวลา ไปสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันครับ นะครับตั้งไว้ที่ยี่สิบนาทีนะครับ จะมาดูว่าหลังยี่สิบนาทีไก่จะ สุกแค่ไหนนะครับ จากไก่กิโลครึ่งเนี่ยสำหรับเตาอบขนาดนี้นะครับน่าจะสักสามรอบนะฮะ
มันจะสุกน่ารับประทานหรือเปล่าโอ้โห เห็นไหมครับกำลังน่าทานเลยนะครับ
สุกแล้ว
ครับลองมาดูนะครับ เห็นไหมเนื้อกำลัง น่าอร่อยเลยตอนนี้ไม่มีสีแดงให้เห็นเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาออกมาใส่จานกันแล้วนะครับว่าจะ มีเซตแรกนะครับเซตแรก เอามาใส่จาน เตรียมพร้อมที่จะรับประทานกันนะครับ นี่แหละ น่ากินกันทั้งนั้นเลยครับกำลังเหลืองเลยหอมเลยนะครับเดี๋ยวก็มาโรยด้วย ผักชีฝรั่งนะครับ เป็นไงนะครับกำลังน่ารับประทานกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาทำเซตที่สองต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ
เพิ่มอรรถรสในการรับประทานให้มันน่าหอมๆนะครับ ก็โรยด้วย พาสเล่นะครับ โรยลงไปเจาะลงไปสักนิดโอ้ทีนี้ก็กลิ่นหอมมาเลยนะครับได้กลิ่นผักชีฝรั่งมาเลยนะฮะ พร้อมเสิร์ฟเมนูจานแรกนะครับ เป็นไงครับน่าทานนะครับ